ที่จังหวัดระยองค่ะที่มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้งนะคะด้วยการนำจิตอาสาไปขุดลอกคลองแล้วก็ปลูกหญ้าแฝกค่ะ ที่บริเวณคลองบางไผ่ที่หมู่ที่สองตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้งจังหวัดระยองนะคะมีนายอนันต์นาคนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมขุดลอกหนองน้ำกำจัดวัชพืชพร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์คันดินข้างฝายน้ำและปลูกหญ้าแฝกบริเวณคลองบางไผ่ดังกล่าว ทางนี้กิจกรรมนะคะก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการถวายสักการะและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมทั้งเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยแล้งค่ะ แล้วก็เพื่อให้ มีการปฏิบัติงานร่วมกันนะคะระหว่างจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หน่วยงานราชการรวมไปถึงพลเรือนในพื้นที่นอกจากนี้ก็ยังเป็นต้นแบบความร่วมมือในการดำเนินการและการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำและการแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ